ทำไมขยะจึงมาก ยิ่งคนเยอะประชากรโลกบริโภคเยอะทุกวันทุกวันเนี่ยแล้วมันจัดการได้ไม่ดีเนี่ยมันก็คือเป็นปัญหาที่ทับถมกันมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายเนี่ยที่จะช่วยให้ประเทศไทยของเราเนี่ยมีระบบการจัดการขยะที่ดีขึ้น การจัดการขยะที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันไหลเข้าสู่ระบบของสายน้ำอะครับมันก็แบบตามโฟลว์ครับ ทิ้งจากบ้านพอทิ้งไม่ถูกที่มันปลิวลงไปแหล่งน้ำแหล่งน้ำลงแม่น้ำแม่น้ำไหลออกทะเล อันนี้แหละคือปัญหา ก็ตอนนั้นยังเรียนอยู่นะครับยังเรียนอยู่รู้สึกเข้าปีหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็ไปที่อ่าวคุ้งกระเบนไปดูงานเรื่องของการจัดการทรัพยากรชายฝั่งซึ่งอ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยเป็นที่ที่กอล์ฟสนใจอยู่แล้วโดยส่วนตัวที่ชอบเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งสิ่งที่เห็นเป็นป่าชายเลนที่สมบูรณ์มากเลยนะครับเราก็อยากรู้ว่าก่อนหน้านี้นะมันเป็นยังไงก็ปรากฏว่าก่อนหน้านี้สักแบบ20ปี30ปีก่อนที่ในหลวงร.9จะมาทำที่นี่เนี่ยที่นี่คือเป็นที่ที่มีปัญหามากคือป่าชายเลนนี่คือแบบพังมากไม่มีต้นไม้เลยนะครับก็เป็นสิ่งที่กอล์ฟได้เรียนรู้จากที่นั่นด้วยนะครับแล้วก็นำมาปรับใช้ในการคิดหรือว่าทำสิ่งใหม่ๆของตัวเองเนี่ยว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาอะไรเนี่ยเราควรจะรู้ลึกรู้จริงก่อนนะครับแล้วก็หาวิถีทางเนี่ยในการแก้ปัญหาให้มันถูกต้องนะครับ เป็น2สิ่งที่ยังคิดไม่ตกเหมือนกันว่าจะทำยังไงให้2สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับจนวันหนึ่งเนี่ยก็เอ๊ะจริงๆเราก็ยังเจอปัญหาเรื่องของการแก้ไขปัญหาขยะที่มันไม่ได้อยู่ดีทุกวันนี้เนี่ยเราแยกขยะที่บ้านเนี่ยแต่ว่าเราไม่มีช่องทางหรือที่มันจะแบบเหมือนสร้างแรงจูงใจให้เราหรือว่าทำให้เราเนี่ยสามารถรีไซเคิลได้อย่างสนุกสนานแนบเนียนแล้วก็จัดการได้ถูกวิธีนะครับจนได้เจอกับ co-founder คือผู้ร่วมก่อตั้งอีกท่านหนึ่งนะครับก็เรียกว่ามี passion หรือว่ามีไอเดียมี vision เนี่ยที่ตรงกันมากนะครับก็ตกตะกอนกันจนเป็นที่ว่าหรือว่าเราจะลองเปลี่ยนขยะรีไซเคิลเนี่ยให้มันเป็นเหมือนสิทธิ์ลุ้นโชคให้คนสามารถมาลุ้นรางวัลได้นะครับเราให้คนเนี่ยแยกขยะที่บ้านที่สำนักงานก็ตามเนี่ยแล้วก็สามารถเอามาส่งที่โครงการเราเป็นตัวกลางนะครับแล้วก็ส่งไปที่โรงงานรีไซเคิลซึ่งสมาชิกที่ส่งเนี่ยเขาก็จะได้สิทธิ์ในการลุ้นโชคในแต่ละรอบเดือนของเรานะครับ การที่คนแยกขยะตั้งแต่ต้นทางกับการที่เราไปคุ้ยขยะที่ปลายทางแล้วกันครับหนึ่งเลยเนี่ยความแตกต่างคือเรื่องของคุณภาพ quality เนี่ยมันต่างกันมากซึ่ง quality ที่ต่างกันเนี่ยมันหมายความว่าการที่จะถูกเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลมันต่างกันแยกขยะต้นทางแน่นอนว่า 100% เนี่ยเอาไปรีไซเคิลได้เลยแต่ถ้าสมมุติเอาไปคุ้ยที่กองขยะเนี่ย แน่นอนว่า 50% หายไปนะครับต้องถูกทิ้งอยู่ตรงนั้นแหละเพราะว่าโรงงานเขารีไซเคิลไม่ได้เพราะเป็นขยะปนเปื้อนนะครับตอนนี้เราก็โฟกัสเรื่องของขยะที่มันเกิดขึ้นเป็นปัญหาใหญ่ๆแล้วกันนะครับคือเราก็รับพลาสติกแก้วกระดาษโลหะอลูมิเนียมกล่องนม UHT เราก็รับนะครับที่เป็นแบบกล่องนมหรือว่าน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะนำของพวกนี้เข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลเอาไปแปรรูปมาเป็นวัตถุดิบใหม่แล้วก็เอาไปทำเป็น product ใหม่ๆนะครับ ก็สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยก็ว่ามันเป็นประโยชน์ไม่ใช่แค่ตัวเราอ่ะมันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆแล้วก็ในเชิงกลับกันเนี่ยมันก็ทำให้เรามีรายได้ด้วยถึงแม้มันจะไม่ได้มากกว่าที่อื่นอะไรเงี้ยแต่ก็ว่ามันเป็นเรื่องของ passion ความชอบหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นความสุขที่เหมือนเราได้บรรลุเป้าหมายบางอย่างในชีวิตเราไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ อยากเห็นประเทศไทยไร้ขยะพลาสติกและขยะอื่นๆที่ตกไปอยู่ในทะเลครับ